นะนำให้เข้านะคะ เพราะว่าเวลามี อัปเดตงานหรืออะไรต่างๆนะคะ หนูจะมีแจ้งไว้ ในตัวของ Open Chat ก่อนนะคะ
นี่
ก่อนขึ้นไลฟ์นะแม่
ไป
ไรน้องมงน้องหมีจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ
นี
ลูก่นี้นะคะราคา 3,500 บาทค่ะลูกค้า ลูกรีวิวเหลืออยู่ที่ 33 นะคะ ลูกค้า แม่แม่ได้ยินเสียงหนูไหมรบกวนแจ้งหน่อยนะคะ
การ์ตูนอะไรนะพี่ การ์ตูนอะไรจำไม่ได้
ไหน
บับบันนี่เปล่า
คืออะไรอ่ะ ไม่รู้จัก
บอก
อยู่เรื่องเดียวกับกระต่ายอ่ะถ้าจำไม่ผิด
กระต่ายขาวๆใช่ไหม
โอ้โหนี่สวยโอ้โหปิ้น
กระต่ายขาว
เป็นทั้งตัวจ้า
ยืดสีนะคะแม่ มา มีอะไรไหม มีอะไรนะ
กระต่ายนี่ก็ใส่เป็นทอง
ยืดค่ะ ไว้ หุยอันนี้เป็นไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าลูฟี่ไหมอะพี่ เขาเรียกว่าอะไรอะ
วันพีซเหรอ
มันเขาเรียกว่าอะไร
ใช่ใช่วันพีซการ์ตูนวันพีซ
วันพีซเหรอ
จ้า
ลูฟี่ไปแล้วหนึ่ง วันพีซวันพีซ
สวย
สวยและสวยมากลูกค้า ไปแขวน
ใส่ไม่ได้
ไม่ดังค่ะ
ไม่ดังเหรอลูกค้าโอ๊ยเสียงหาย
แป๊บนึงนะครับลูกค้า
ไป
หนูก็เสียงหาย
โอ้
สวัสดีค่ะ ได้ยินหรือยังคะลูกค้า งั้นหนูลองปิดไมค์เปิดไมค์ก่อน
ได้ยินหรือยังครับ
จะเปิดมา นี่มีครอบมี
ลูกค้าจ๋าหนู ปรับไมค์แล้วลองแจ้งหน่อยนะคะว่าได้ยินไหม นี่ค่ะ
อันนี้ซื้อยืดสีนะจ๊ะ
เสื้อยืดสี ป้ายแอปเปิลนะคะลูกค้าราคาปกติอยู่ที่35นะคะลูกรีวิวเหลือ33ค่ะแม่ ลูกรีวิวเหลืออยู่ที่33ค่ะ ยืดสีสีจริงฟุ้งฟิ้งมาก
มีขอบมีทรงใหญ่มีหมด
มีหมดเลยลูกค้า นี่นะคะ สกงสกินก็คืออยู่แน่นครบตับตึบ
ได้ยินแล้วค่ะ ได้ยินแล้วขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ วันนี้หนูเสียงหาย ดูดิ มันคงมันเพชร ขอโทษขอโทษ
นี่เขาเรียกทรงขอบ
กรอบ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 
แล้วก็กวาง ใหญ่เลย
เออน่ารัก ลูกค้ามีลายหน้าหลังเลย
เรื่องอันนี้นี่นา
น่ารักอ่ะ
สปอนบ๊อบ
อันนี้คือสปอนบ๊อบเหรอ
จะ
อ๋อนี่ไง
ใส่หุ่นเลย
ลูกค้าน่ารักมาก
นี่ไม่ขาดนะจ๊ะ
เซ็กซี่เซ็กซี่เขาเรียกว่าเซ็กซี่จ้ะ
อะไรไหนกันก่อน
ภาพใหม่มาก
ใช่ไหมมาก
อุ้ย
สกงสกรีนอยู่กันหมดนะลูกค้า
มันสูงขึ้นหรือเราเตี้ยลงวะ
<laughs> ผิดที่หุ่นพี่ไม่ใช่เรา
ต้องผม
มีลายน้องมงน้องหมีลูกค้าน่ารักมาก
กวางก็มีลำไยใส่จาน ร้านนี้สวย
นี่ค่ะ ลูกค้าน้องหมี
ว่า
แควนเอาไปแควนนะ อันนี้ก็น่ารักไปหน่อยเซ็กซี่เซ็กซี่ด้วยลูกค้า เป็นลายหัวใจค่ะ love love
มากนะ
อันนี้เป็นมิกกี้เมาส์ค่ะลูกค้ามิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์ ลูกค้าหนูแนะนำเอาไปแบบไปรีดหน่อยนะแล้วก็ขึ้นไม้แขวนเขาจะเห็นหน้าผ้ากว้างขึ้นค่ะลูกค้า นี่มิกกี้เมาส์นะคะลูกค้ามิกกี้เมาส์จ้าดูสกรีนหลังหน้าหมดครบ
ตกมีนิดเดียว
ฟิลลี ตรงใหญ่ก็มีนะคะลูกค้านี่ลี ยืดสีน่ารักน่ารักโอ้ยอันนี้ลายน่ารักมากลูกค้า หนูดึงให้ดู
มี
สแกน QR ด้วยจ้ะมีให้สแกน QR ด้วยนะคะ ก็น่ารักอ่ะ
ที่
นี่
มินนี่
ลูกนี้ป้ายแอปเปิลนะคะลูกค้าป้ายแอปเปิลเนาะ โอ้หนูเอาผมขึ้นแบบนี้แล้วไม่ร้อนเลยดีว่ะ อันนี้น้องหมีค่ะลูกค้าน้องหมี น้องหมี มีแบบ ทุกอย่างแฟชั่นตัวเล็กตัวใหญ่มีหมดเลย
พูดไม่เลยลูกค้าผิดหวัง
ใหม่มากลูกค้าผ้าสะอาดนะคะ
เตาะแตะอันนี้เตาะแตะ
ผ้าสะอาดด้วยเพราะแต่
เตาะแตะ
ไม่ชอบผ้าแบบนี้
999
ไปกันต่อจ้าแม่
ไม่รอแล้ว
นี่ค่ะแบบไซส์แบบใหญ่ๆสวยมาก
โทรเลยปะ
หนูแบบไม่ได้รีนะทุกคนอันนี้คือไม่เขาเรียกอะไรนะ
โทรมาเลยช่วยนั้น
ไม่ได้เร่ง speed นะ speed เอง <laughs> เยอะเกิน โอ้ยหนูชอบผ้าอย่างเงี้ยสบายมากใส่สบายมากลูกค้า อุ้ยนี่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 สวย
ซีเค
ลูกค้า สวยจึ้ง
เคซีเคก็มี
ตัวนี้ของแท้นี่ ตัวละกี่
ข้าววิน
สวยมาก อ๋อ <laughs> ลูกค้า สวยไหม ใส่สีแบบ colorful ไป สงกรานต์แล้วก็หาสีแบบเจ็บๆจี๊ดๆหน่อย
อู้
สกินแน่นมาก
นี่น่ารักมัดเอวด้วย ได้
เซ็กซี่เซ็กซี่
มัดเลย
เอาไปรีดหน่อยอ่ะลูกค้า
เหมือนโคตรใหม่เลยไม่ต้องสั่งแล้วเนี่ย
นี่ค่ะ
คำเดียวเลย ดู
สวยมาก
ไม่ขาดนะจ๊ะเป็นสไตล์ เป็นสไตล์นะจ๊ะโอ้ขาด
มันไม่ขาด
ไม่สวยยังมันหวาน
งานบงงานแบรนด์ก็ตัดหน้าข้างในนะลูกค้า
อ่า แต่งนะแต่ง
<laughs> มันไม่ขาดนะจ๊ะ มันไม่ขาด
เอาขาด
ตอนแรกก็นึกว่าขาด
แต่งขาดกับแพงกว่าด้วยนะ
แรก
ใช่ เดี๋ยวนี้มันเป็นสไตล์ขาดขาด แบบปังๆ
เดี๋ยวเราไปตัดเสื้อเราไปขาย
<laughs> ตัดเสื้อขายเลยเหรอ อยากได้ราคาใช่ไหม เฮ้ย อันนี้อะไรนะ เขาเรียกอะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่
ถามพี่ไม่รู้ จะมาถามเลย
มันเป็นการ์ตูนลิขสิทธิ์นี่แหละ
ใช่
แต่หนูไม่รู้ชื่อมันอ่ะ
คุฟฟี่
นี่โต๊ะ
หนูรู้จักแต่ชินจังอ่ะ
นี่ เรื่องสาวที่สุดๆอะ
รัก
โรนัลโดเอ้ย
โรนัลโดก็มาค่ะทุกคน
ไม่ได้ อะไรนะ
โรนัลโดก็มา
ไม่ใช่
โรนัลโดนี่คือการ์ตูนลิขสิทธิ์ป่ะ
โดเรมอนโดเรมอน
โรนัลโด
ติดปากติดปาก
ลูกค้าช่วยหนูด้วย
มีนะมีให้
แม่ช่วยหนูด้วย นี่ ไม่ขอโทษขอโทษ ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่านี่ค่ะลูกค้า สวย แฟชั่น แฟชั่น
กินหนึ่งเลย
กินแน่นๆลูกค้า
ป้ายอะไรคะ
ตัวนี้เป็นป้ายแอปเปิ้ลค่ะลูกค้าราคา35นะคะราคาปกติอยู่ที่ 3,500 บาทค่ะตัวนี้ลูกนี้ลูกรีวิวนะคะเหลือ33นะแม่สนใจ F รีบ F เลยค่ะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูกันทุกตัวนะคะ
เหลือไม่เยอะนะจ๊ะเหลือแค่5 ลูก
ใช่ ไม่เยอะแล้วนะแม่เพราะว่า
รออีกเดือนหน้านู่นมาแน่
รออีกทีเป็นเดือนเลยนะแม่รีบ F เลย
อันนี้นางฟ้าอะไรนะ
ผ้าสะอาดนะคะลูกค้าเอาไปรีดแล้วก็ขึ้นไม้แขวนคือสวยเลยค่ะ
มันจัดประหลัดบอก
เสื้อใส่ได้ทุกโอกาสใส่นอนใส่เที่ยวใส่ได้หมดลูกค้าเสื้อยืดเนาะ
ตรงขอบก็มี
ก็คือแบบหนึ่งลูกคือเปิดร้านได้แบบ
ตรงขอบตรงกลาง
แขวนเรียงฉ่ำแบบครบทุกสีเลยค่ะลูกค้า
ดูดิโอ้ ไม่ตรงขอบตรงกลาง
ใช่ในส่งของ
ตรงใหญ่ก็มี
เดซี่
เชอรี่
เชอรี่ก็มาค่ะลูกค้า
เดี๋ยวอยากกิน
เห็นแล้วอยากกิน ดูดิลูกค้าก็จะมีแบบ detail น่ารักน่ารัก สกรีนก็คือยังแน่นอยู่เลยนะคะลูกค้า ก็เอาไปรีดปุ๊บมันก็จะเห็นหน้าผ้าแบบมากขึ้นนะคะลูกค้า
สงกรานต์นี้ก็ต้องจัดแล้วเนี่ย
ใช่ colorful มาก เสียงหนูเหมือนกระเทยเลยอะ
ไอ้สงกรานต์ยังไม่ได้จ้า ฮิปฮอป
อันนี้ สาวชมพูค่ะ โอ้ยนี้สวยลูกค้า มีทุกสีเลย
โอ้ทอมเชอรี่นี่ว่า
พร้อม
นี่ทอมเชอรี่
โอ้ยน่ารักมากลูกค้าสีชมพู ฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะลูกค้าเวลาหนูอัปเดตสินค้าจะได้ไม่พลาดเนาะฝากเข้า Open Chat ด้วยนะคะมีการแจ้งเตือนก่อนขึ้นไลฟ์นะคะลูกค้าสำหรับลูกนี้นะป้าย แอปเปิล นะคะราคา35ค่ะลูกค้าราคา35เนาะ ลูกรีวิวลด200บาทค่ะเหลือ 3,300 บาทอยากได้รีบ F นะแม่ นี่อันนี้ก็สวยอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
ช้าอดเลยนะจ๊ะ
สีเขียวมะนาวปะ
100 เยน 100 เยนเท่าไหร่ไม่รู้
สีเขียวมะนาว
100 เยนเท่าไหร่ ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ค่ะสวยลูกค้ามีแบบ detail แบบ น่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้
ไม่รู้
นี่แหละเสื้อแจ้งเกิด ใส่ที่ไหนก็มองเห็นได้ง่าย เสื้อแจ้งเกิด ตัวสกรีนก็คือหนูบอกเลยว่าแน่นตับ เลยครึ่งเลยใช่ปะ พอเล่นรอบแล้วเหนื่อยช้าตายแล้วพี่
เดี๋ยวก็เงียบแล้ว
<laughs> นี่ไม่หนูจะไม่เงียบห้ามเงียบ
ไอ้พี่เดี๋ยวก็เงียบแล้ว
เพราะ <laughs> หมดแรงเหรอ ลูกค้าน่ารักอ่ะ เดี๋ยวเงียบแล้วเพราะว่าหมดแรงแล้ว นี่ค่ะลูกค้า
นี่ น้องมีน้องมีน้องมีจ้า
นี่จ้า ยืดสีแอปเปิล ลูกค้าเหลือไม่กี่ลูกแล้วนะคะลูกค้ารีบ F กันเลยนะ จะหมดแล้วนะแม่
เหลือไม่ถึง5 ลูกแล้วนะ
ใช่เหลือไม่ถึง5ลูกแล้วนะคะรีบ F กันเลยนะคะงานแบบผ้าสะอาดนะคะ นี่
เก็บไว้เลยนะจ๊ะ
confirm ความสะอาดลูกค้า เอาไปรีดขึ้นไม้แขวนพอ
ไม่ผิดหวังจ้า
ไม่ผิดหวังจริงค่ะเพราะว่าเสื้อ สะอาดดูดีมาก เฮ้ยชอบผ้าเงี้ยเหมือนผ้ากีฬาใส่สบาย โอ้ยเย็นมากใช่เย็นมาก ตัวนี้เย็นมาก
เราเปิดแอร์กันอยู่นะ
วีเดซี่ลูกค้าเดซี่จ้า น่ารักอะเดี๋ยวหนูกางผ้าให้มันเห็นก่อน
ใครเคยอุ่นใหญ่ไหม
นี่ ปึ๊บ นี่สีม่วง นี่ลูกค้า
ที่โกดังมีงานกระโปรงยีนยาวบ้างไหมคะ
ไม่มีจ้า
มีเป็นยีนสั้นค่ะลูกค้ายีนยาวไม่มีเลยต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่งานยีนสั้นน่ารักมากนะแม่ ดูขอดูตัวอย่างก่อนได้นะคะ นี่ แม่สนใจงานอื่นด้วยไหม
ขอให้บอก
สอบถามได้เลยนะ
ขอให้บอก
สวยๆ colorful นี่
ยูนิโค
ยูนิโก้เหรอ
สีชมพู
สีเหลือง สีเหลือง สีเหลือง
มันเจียมคุณ
เหลืองลอยทางน่ารักมากแบบมินิมอล ไม่ได้เหลืองจ๋านะลูกค้าสวยมาก
จัดไปเลยลูกค้า
นี่ น่ารัก
หมดแล้วหมดเลยจ้า
หมดแล้วหมดเลยรออีกทีเป็นเดือนเลยนะคะแม่ เหลือไม่ถึง5ลูกแล้วนะคะ นี่ลูกค้าเหลือไม่ถึง5ลูกแล้วนะแม่อยากได้รีบ F กันเลยนะคะ นี่ ลายก็มา เฮ้ยอันนี้สวยอะ ลูกค้า
สวยค่ะ
earth tone ขอบคุณค่ะลูกค้างานสวยจริง งานสวยจริง ดู ความจึ้ง ความแฟชั่น เสื้อยืดสีออกทุกสีลูกค้ารีบ F เลย
ต้องรีบ F เลยนะจ๊ะเดี๋ยวไม่ทันครับ จะไปส่งแล้วจะไปส่งแล้วนะจ๊ะ ปิดรอแล้ว
นี่ลูกค้า กินแน่นมาก
ตรงจูเนียร์ขยับมากลางๆหน่อย
ไม่กลางไม่นี่ใช่ไหมพี่อ๋อหนูอยู่ริมไปใช่ไหม หนูก็ว่าหนูกลางนะแต่มันไม่กลางอะ นี่ลูกค้า ไปเลยพี่ไปเลยไปเลย น้องแมวค่ะน้องแมว ลูกค้าน่ารักมากกระต่อยน้องกระต่อย ข้างหลังหนูขออนุญาตไม่แขวนแล้วเนาะโชว์อย่างเดียวเลยนะคะลูกค้าสวัสดีค่ะ
อันนี้เสื้อยืดจีนครับผม
มา สีเทาก็มาแต่แม่น่ารักมากอันนี้เป็นทรง crop นะคะทรง crop ดูงานแบบ เอาไปแบบ รีดหน่อยลูกค้านี้สวยมาก หนูให้ดู detail ใกล้ๆมันเป็นแบบ สกรีนลายเสื้อ สวยมาก มีแบบหลากๆหลายๆหลายๆหลายๆหลากๆหลากๆหลากหลายนะคะ ลูกนี้35นะแม่รีบ F เลยย้อนดูได้เลยว่าลายสวยแล้วก็แฟชั่นมาก หลายสีมากๆค่ะลูกค้า Colorful ยืดสีป้ายแอปเปิลค่ะ ดูสิ นี่
3,500รีวิวเรือ3,300
โอ้ยนี่นี่นี่ลูกค้ามินเนี่ยนมินเนี่ยน มินเนียน มินเนียน มินเนียนนะคะ อันนี้คือวิ มันก็คือแบรนด์เหมือนกันนะ แฟชั่นสีน้ำตาลค่ะน่ารักมาก เยอะมากลูกค้า เฮ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ ตัวนี้น่ารัก
ใหม่มากค่ะ
ใช่ใหม่มากลูกค้าใหม่มากคุ้มมากสีชมพูค่ะมีสกรีนด้วย ยืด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 ใส่ได้ทุกโอกาสแล้วก็ใส่สบาย สีชมพู Uniqlo ค่ะ สี earth tone นะลูกค้า Uniqlo
ไม่ขายแล้วใช่ไหม
ใช่ไม่มีราวแล้ว
เต็มไม้แขวนเต็ม
อยู่ไม่แขวนหมดแล้ว ลูกค้าสกงสกรีนคือแบบ อยู่นะ หนูฉีกกันให้ดูเลยนะ ขึ้นผ้าให้ดูทุกตัวค่ะลูกค้า
มาแห้งนะ ตัวนี้สวย
ขึ้นภาพกันให้ดูทุกตัว
แนวสเก็ต
อันนี้คือทอมแอนเจอรี่ไหมทอมแอนเจอรี่ไหม
ตัวนี้ก็สวยนะเนี่ย
นี่ทอมแอนเจอรี่
ชอบไอ้เชอรี่
เชอรี่เชอรี่ทอมคือแมวเอ้ยทอมคือ
แมว
แมวเชอรี่คือหนู
นี่ไงภูไอ้
พิงพิงอะไร พิงอะไรอ่ะ
นี่อะไร ไป
เออมันชื่อพิงอะไรไม่รู้อ่ะ
โยนไปเลย
อย่าอยู่นานใช่ปะ จำชื่อไม่ได้ ลูกค้ารีบ F แม่
น้องเปิ้ลเขารู้จัก
นี่จ้ะ ไซส์ ใหญ่ เล็กผสมกัน ประไซส์กันไปแฟชั่น
โอ้ยนี่สวยนี่สวยมาก
อันนี้สวยนี่สวย ไม่อันนี้หนูว่าเท่มัน street แต่มันก็แบบมีความแบ๊วอ่ะลูกค้าดูด้านหลัง ใหม่มาก บอกเลยใหม่มาก
ไม่ห้องจริงโดไม่เก๊ก
นี่ สกรีน
เป็นบูลด็อก
แม่น มีทุกสีเลยลูกค้าดูยืดสีที่แบบไม่ได้ออกสองสามสีนะลูกค้าเยอะจริง สีแบบ
เจ็บ
colorful แบบ สงกรานต์ใส่แล้วเห็นชัด นี่ค่ะ ลูกค้าน่ารักมาก มีงานแบบ นี่แบบนี้
โอ้กระต่ายนอน
เฮ้ยนี่น่ารักนี่น่ารัก มันคือ My Melody ลูกค้าน่ารักมาก
เอาไปพุ่น เอานี่ออกมีเนียมออก
My Melody อันนี้ของหนูใช่ไหมไอ้หนูน่ารัก
เอาไป
ก็จะหมุนก็จะหมุน ใกล้จะหมดแล้วนะคะแม่แม่ใครจะ F รีบ F เลยลูกนี้33นะคะ จากปกติ35ค่ะลูกค้า สกรีนเสื้อผ้าสะอาดดีไซน์แฟชั่นนะคะป้ายแอปเปิลเนาะลูกค้า มันเรื่องแฟชั่นต้องยกให้อยู่แล้วป้ายแอปเปิลมาลูกค้า ดูจ้ะ
ไหนก็สวย
เออน่ารักเซเลอร์มูนนะเขาเรียกเซเลอร์มูนไหม
นี่ ไม่รู้
เซเลอร์มูนแหละ
ไม่รู้
น่าจะเซเลอร์มูน
นี่ไหม เดินนะพี่ใส่ใจ
เซเลอร์มูน
สวยมาก
นี่จ้ะ
ไม่เคยได้ผิดหวังนะจ๊ะ
แอปเปิลไม่ให้ผิดหวังอยู่แล้วเพราะว่ามีความแฟชั่นความแบบ ครบจบ
ใครวะเนี่ยปั่นจักรยาน
ยีนนี่ใหม่มาก
ใช่ไหมจัดตลาดกล้องสวยด้วย
ก็คือถ้ารีดก็คือดูใหม่เลยลูกค้าอันนี้มันยับยับแล้วก็เลยเห็นทรงยากนิดนึงเนาะ
ดูดิไป เดี๋ยวความร้อนก็ได้เนี่ยมันเละ
ไม่ได้
ได้
สกรีนติดพี่
ไม่ลองงานนั้น
ร้อน
โอเคเคยเข้าไปดูเลย
ก็คือจะชนะใช่ปะ
ไม่ยอมกันเลยทีเดียว
มันไม่ร้อนพี่เคยเข้าไปอยู่แล้วเคยเข้าไปอยู่ในเครื่องซักผ้า
ก็เอาหั
ฉันเลยเชื่อ
วมุงเข้าไปนะ ไปโกย
ลูกค้านี่สวย
ไม่เคยผิดหวังนะจ๊ะไป
แบบ เขาเรียกอะไรวินเทจแบบลายดูดีสตรี
เหลือไม่ถึง 5 ลูกนะลูกค้า
ทเหลือไม่ถึง5ลูกแล้วนะคะลูกค้าลูกรีวิวเหลือ33ราคาปกติอยู่35ค่ะแม่หมดแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปหนูจะพาไปดูงานทีละตัวกันนะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะลูกค้า มาหนูเอาไปทั้งขาย มาเดี๋ยวหนูจะให้ดูนะคะว่ามีงาน
แต่ไฟไม่พอ
อะไรที่หนูโชว์ว่างนะคะลูกค้า เห็นหนูไหมพี่
เห็นค่ะ
อ่ะนี่ค่ะลูกค้างาน มีแบบหลายประเภทนะคะ แบบหลายมีแบบหลากหลายหลายแนวแบบ street น่ารักอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยนะลูกค้าในรูปเดียวเนี่ยมีความแบบฟุ้งฟิ้งสีลูกกวาดเอยชมพู สีขาวสีฟ้าครามค่ะสีชมพูค่ะพาเทลสีขาวสีชมพูนี่ลูกค้ามีทุกแบบเดี๋ยวหนูเอามาโชว์ให้ทั้งหมดเลยสำหรับใครที่อยากได้ลูกนี้นะคะเหลือ33แม่รีบ F กันเลยนะคะสีเหลืองน้ำตาลม่วง สีน้ำตาลแหละ สีดำสีขาวขาวแดงขาวเลือดหมู สีเหลืองแล้วก็สีฟ้าลูกค้าโอ้สีดูยากมาก แต่ความน่ารักฟุ้งฟิ้งคือแบบน่ารักจริงลูกค้าป้ายแอปเปิลสีเทาหมีค่ะดูดิลูกค้าสกินแน่นทุกตัวนะ ราคาจึ้งแล้วก็หนูบอกเลยว่าตอนนี้หนูเหลือไม่ถึง5ลูกเลยใครอยากได้รีบ F กันนะคะใครอยากได้รีบ F กันเลยเพราะว่ารอรอบใหม่เดือนเลยนะลูกค้ารอเป็นเดือนเลยนะคะกว่าจะมาอีกเนาะกว่าจะมาอีกเป็นเดือนเลยนะแม่ นี่ค่ะ สกรีนแน่นตับลูกค้า เราโชว์กันทุกตัวอยู่แล้วนะคะลูกค้าเดี๋ยวเราจะไปให้ดูกันในหุ่นเนาะแต่แป๊บหนึ่งหนูไล่งานให้ดูค่ะลูกค้าเผื่อลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาดูด้วยเนาะอ่ะ ตัดสินใจอีกทีอยาก F ลูกนี้หรือไม่ นี่ค่ะลูกค้าดูสีแบบลูกกวาดมาก มีหลากหลายสี ยืดสีจริงเพราะว่า มีทุกสีค่ะลูกค้า
เสื้อยืดงานอะไรคะ
ตัวนี้เป็นงานป้ายแอปเปิลนะคะลูกค้าป้ายแอปเปิลค่ะ สีแดงดูดิลูกค้า detail น่ารักมาก หนูโชว์ให้ดูทุกตัวเลยเปิดกระสอบขึ้นไม้แขวนก็แต่หนูแนะนำเอาไปรีดหน่อยเนาะลูกค้ารีดมันก็จะได้ราคาหน่อยเพราะว่าจะเห็นหน้าผ้านะคะแล้วก็เห็นความน่ารักของลายมันด้วยนะคะนี่เนาะ ลูกค้าสกรีนบางตัวหน้าหลังด้วยนะ นี่เนาะ นี่
ป้ายแอปเปิลเป็นงานจีนนะครับลูกค้า
ป้ายแอปเปิลเป็นงานจีนค่ะลูกค้าอ่ะนี่เนาะ ป่ะเดี๋ยวเราพาไปดูในหุ่นกันนะคะ ลูกค้าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ลูกค้า มาเราพาไปดูในหุ่นกันนะคะ นี่ลูกค้า
อันนี้ถอดไม่ได้นะคะ
สีเขียว สีส้ม สีเหลือง ชมพู คือลูกค้า detail คือแบบสกงสกรีนดูลูกค้า อยู่ครบหมดนะคะ ลูกค้าน่ารักมากตัวนี้น่ารักมากลูกค้า เซเลอร์มูนไหมเขาเรียกว่าเซเลอร์มูนไหม นี่ลูกค้า สวยมาก แล้วก็ดูลูกค้าสกรีนแน่นทุกตัวเลยนะคะ
ถอดได้เลย
ลูกค้าหนูโชว์ให้ดูกันทุกตัวเนาะเปิดกันสดๆเนาะงานตัวนี้เป็นงานป้ายแอปเปิลนะคะ ลูกค้างานป้ายแอปเปิลจะเป็นงานจีนนะคะอันนี้ก็น่ารัก ลูกค้าน่ารักมาก อันนี้นะคะ ป้ายแอปเปิลนะคะ ลูกค้าป้ายแอปเปิลอันตัวนี้เป็นเสื้อยืดสีนะคะ ลูกค้าถ้าสนใจนะคะ F ป้ายนี้ได้เลยนะคะ
ไม่ใช่ป้ายนี้ค่ะอ๋อป้าย YD ไม่รู้ว่าดูข้างหลัง
<laughs> หนู งงเลย อันนี้ลูกค้าป้ายนี้นะลูกค้า สนใจนะคะ F มาได้เลยราคาปกติอยู่ที่ 35 ค่ะลูกค้า ลูกรีวิวเหลือ 33 นะคะ สนใจ F แคปตรงนี้ได้เลย แล้วก็แจ้งแอดมินได้เลยนะคะ หนูขออนุญาตไปไลฟ์ถัดไปนะคะ เจอกันค่ะราคาเหลือ 3,300 ค่ะ ลูกค้า ลูกรีวิวเหลือ 33 ค่ะ รับแจ้งได้เลยนะคะ ลูกค้า รับแจ้งได้เลยนะหนูขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ถ้าสนใจ F ได้เลยนะคะ ลูกนี้แจ้งในเพจแอดมินได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ